วิ่งเลย
วิ่ง
วิ่งสิวิ่ง
ตัวใครตัวมัน
อะไรตรงมัน
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน นี่ไง
ไป
มากับช่างแต่งหน้ากับเพื่อนช่างแต่งหน้า
เห็นต้องมา
เบนมาเด็
พี่จะวิ่งแล้วพี่ถือกล้องไง
ใช่พี่วิ่ง
มันจะไม่ตกหรอชั้น BBC Hall อ่ะ
แบมจะขึ้นถ้าแบมจะขึ้นไปทางนู้นก็ขึ้นนะขึ้นนู้นขึ้นนะแต่พี่จะตรงแล้วขึ้น
มันยังไม่ขนาดนี้เลย แต่ก็ตรงก็ได้เพราะว่าดูตรงนี้คนเยอะ
ไปเพราะว่าขึ้นจะไปเร็วกว่าตรงไปเร็วกว่าเพื่อวิ่งตรงได้ไง
ห้ามลื่นนะ มึงอะห้ามลื่น
ถ้าอาจจะสั่นนิดนึงนะครับบอกไว้ก่อน
โอเคนะครับผมก็มาถึงที่ร้านชานม bearhouse สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับผมก็ อย่างที่เห็นครับผมคือคนเขาวิ่งโอ้โฮสุดยอดมากเลยครับผม และหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จนะครับผมที่ผมวิ่งเสร็จปุ๊บผมก็เกิดอาการ
ตาลมึงดูนั่น เห็นคนเสื้อส้มไหม
นั่นแหละครับผมผมอ้วกแตกครับผมสิ่งที่ผมกินมาให้เรียบเลยนะครับผมก็หลังจากอ้วกเสร็จก็ขอขอบคุณน้องคนหนึ่งมากนะครับผมที่อยู่ ที่ฝากแถวไว้ให้ผมนะครับผมและผมก็ได้คิวที่ 28 นะครับผมก็ดูกันเลยครับผมว่าผมจะได้น้ำตอนไหนกันนะครับไป และหลังจากนี้นะครับผมก็ทำการชำระตังค์ในการผ่านโอนนะครับผมโดนไปทั้งหมดทั้งสิ้น260 บาทนะครับผมผมซื้อน้ำครับก้าแล้วก็เบสมาด้วยกันเลยนะครับผม หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีของที่ระลึกจาก Honkai Star Rail ด้วยนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็แผ่นโค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีแผ่น รองแก้วของ Honkai Star Rail จะมี2ลายนะครับผมก็จะมีเบสกับคาฟก้านะครับ
คุณนายว่าไงครับ
เกลียดอะ
ได้คิวเท่าไหร่ครับคุณนาย คิวเท่าไหร่
ฮะ69กับ73โคตร ได้เลยได้เลย
28 ครับกล้าครบเลย ได้สิ่งที่ต้องการแล้วโทษครับ
ชัวร์ ชัวร์ร้ายมาก
ไปแล้วไปอยู่ข้างล่างก่อน ไปรีวิวของกินก่อนไปละ ไป
มือสั่นดิ
ไหนโชว์เลยโชว์ของเลย
เย้
ได้แล้วไปฟาสต์ฟู้ดเนาะ
และนี่นะครับผมคือของรางวัลที่ผมได้กันนะครับผม ก็ขอจบ การถ่าย vlog สนุกสนานกับงานเปิด ชานม bearhouse x Honkai Star Rail ของวันที่ 19 กันนะครับผมก็จบในภาพนี้กันนะครับผม บ๊ายบายครับ
อะไรพี่
ต้องถ่ายเสร็จก่อนเราถ่ายเสร็จ
เอ้ยเรียบร้อย